ไปชมภาพโดยรวมภายในโบสถ์ครับ กราบขอพรหลวงพ่อโตครับ วัดสาขา สาธุสาธุ สวัสดีครับพบกับสองอีสานเที่ยวนัวอีกเช่นเก่าเช่นเดิมครับ วันนี้เราอยู่วัดสาขาครับพี่น้อง มาอัปเดตวัดสาขาให้ชมกันครับ ว่าเป็นจังใดกันแน่ครับ บ่ได้มาดนเลยครับ หลังจากจอดรถครับออกมาก็เจอครับ นี่ก็เรียกว่าสังกัจจายครับ อันนี้เป็นพระปรางเก่าแก่เอียงน้อยหนึง มีพญาครุฑแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับ ทำบุญใช่ไหม ฮะ กรุณาถอดรองเท้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มากราบพระอีกจุดหนึ่งครับ เป็นพระแก้วมรกต สาธุสาธุ พระเจ้าตากสิน นี่พระพุทธชินราช ตรงนี้เป็นพระราหูครับขอพรได้นะครับ ไปนมัสการหลวงพ่อโตครับภายในพระอุโบสถครับ ไปทำบุญ ขอพร ไหว้พระในพระอุโบสถครับกราบขอพรหลวงพ่อโตครับ พระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ตรงนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียน จุดธูปจุดด้านนอก ตอนนี้อยู่ในพระอุโบสถนะ ไปชมภาพโดยรวมภายในพระอุโบสถครับ กราบขอพรหลวงพ่อโตครับ วัดสาขา สาธุสาธุ ทำบุญประจำวันเกิด ส่วนด้านนี้จะเป็นถวายสังฆทานครับ รวมทำบุญใดนะครับทางวัด
อย่าไปอย่าไป เดี๋ยวโป๊ะ
เป็นทำบุญร้อยดอกบัวครับ เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ ชมป่าพี่น้อง ครับ ดำปึ๊ดเลย
มาแล้ว นี่น้ำแข็ง หนาวไหมคะ
เป็น ลานค้าภายในวัดครับ คือเราเนี่ย
น้ำมัน
<laughs> เราจะเข้าไปลอดโบสถ์ครับ มาลอดใต้โบสถ์ผ่านพระราหู โอ้ยระวังหัวด้วยครับก้มต่ำๆ นี่จุดทำบุญครับ ตอนนี้ก็เป็นลูกนิมิตเอก ทำบุญลอยดอกบัวครับ ด้านข้างก็สิมี หลวงพ่อองค์ต่างๆจำลองมาไว้นี่ครับ สาธุสาธุ ตรงนี้เป็นรอยดอกบัวมีพญานาคอยู่ ขอพรหลวงปู่ทวดครับ เดินชมกันต่อครับ นี่ครับเป็นรูปเก่าๆแต่สมัยขุดสร้างพระอุโบสถครับ นี่เป็นรูป นี่เป็นฐานนี่จุมือแตะ ลอย แตะฐานพระพุทธรูปอยู่ด้านบนครับ มีโชคลาภวาสนาดีครับ ออกฟังหนึ่งก็ลอดท้องช้างครับ
เหนียว
<laughs> สบายใจเลย
เหนียว
ตอนเขาลอดพระราหูครับตอนออกลอดท้องช้าง โอ้ย ส่วนด้านนี้มีไข่ขอพรได้ครับ ตรงนี้ เป็นแม่นางไม้ครับ หมอชีวก ห้องนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เทพศรีสาขาครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ พระ ตรีมูรติ จะจะอธิบายจังใด <laughs> ได้ชมภาพ กันไปเรื่อยๆครับ อืม นี่ก็เป็นพระพิฆเนศ เข้ามาชมในห้องพิพิธภัณฑ์ครับเดี๋ยวไปชมข้างนอกกันต่อ ตอนนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณและเทพ ทันใจครับ วัดสาขาก็จะมีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มาอัปเดตให้ชมกันครับ อันนี้เป็น ลูกนิมิต อายุสองร้อยห้าสิบปี ประจำทิศทั้งแปดครับ และ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เขามารับชมครับผม เดี๋ยวว่าได้ถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆครับ
ทานอะไรดีจ้าดูก่อนได้นะคะขนม
ปลาสม ปลาสม
ปลาส้มจ้า ปลาส้มลพบุรี
เดี๋ยวมาชมอีกจุดหนึ่งครับของวัดสาขา ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาท ห้าพระองค์ นี่ครับในวันวัดพระสันแก้วครับ เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ทำบุญประจำวันเกิดครับ ท้าวเวสสุวรรณ